สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับ วันนี้ผมจะนำรีโมทแอร์ Panasonic นะครับมานำเสนอในการ ตั้งเวลาปิดและเปิดนะครับ ก่อนที่อื่นเราจะตั้งเวลาปิดและเปิดนะครับ เราต้องมาตั้งเวลาตรงนี้ให้เป็นปัจจุบันก่อนนะครับ มาดูวิธีการตั้งกันเลยนะครับ ในการตั้งเวลาตรงนี้ให้เป็นปัจจุบันนะครับ เวลาตรงนี้ก็จะมีผลคลาดเคลื่อนนะครับ ถ้าไม่ตรงนะครับ ในการตั้งเปิดและตั้งปิดแอร์ของเรานะครับ เห็นไหมครับสมมติว่ากรณีที่เรากด reset ใหม่ หรือเรา เปลี่ยนถ่านรีโมทใหม่นะครับ ตัวหนังสือตรงนี้ก็จะกระพริบอยู่นะครับ คือเวลาให้เราตั้งนะครับ เราก็หาไม้จิ้มฟันนี่ครับ กดไปที่ clock นี่ครับ ตรงนี้แล้วก็ ตรงตรงหนังสือตัวเลขก็จะกระพริบอยู่นะครับ แต่ตรงกลางก็จะหยุดนะครับ ก็ให้เรากดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงหาเวลานะครับ กดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเสร็จนะครับ ได้เวลาตามที่เรานั้นแล้วครับ เราก็กดกดเซตเพื่อยืนยันเวลานะครับ ที่จะใช้งานนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับ เราก็หาไม้นี่ครับ หรือไม้จิ้มฟันหรือปากกาก็ได้ครับ กดไปที่นี่ครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะ หยุดนิ่งนะครับตรงกลางครับ ทีนี้เราก็เลื่อนเวลาหา สมมติว่าตอนนี้เป็นเวลา สิบสี่สามสิบ นะครับ เรากดเลยครับ เห็นไหมครับ สิบสี่สามสิบ อ่า สิบสี่แล้วครับ อ่า เห็นไหมเลยเราก็กดนี้ครับ กดลงครับ เลื่อนหาครับ ทีนี้เราได้เวลาแล้วนะครับ เราก็กดที่เซตเพื่อยืนยันเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือเวลาใน รีโมทแอร์ของเราก็จะเป็นปัจจุบันนะครับ สิบสี่สามสิบ นะครับ หลังจากเราตั้งเวลาให้เป็นปัจจุบันแล้วนะครับ เราก็มาดูที่ หน้า จอรีโมทแล้วนะครับ นี่ครับ ปุ่มกดนะครับ สมมุติว่าเราจะตั้งเวลา ปิดแอร์นะครับ สมมติว่าเราเปิดใช้งานแอร์ไปนะครับ อันนี้คือเวลาปัจจุบันเรานะครับ นี่ครับ เวลาปัจจุบันนะครับ สมมติว่าเราจะให้เวลาปิดแอร์สัก สิบหกศูนย์ นะครับอ่าสมมติว่าเราเราก็กดที่นี่ครับ timer แล้วก็ off ตรงนี้เลยนะครับ timer แล้วก็ off ตรงนี้นะครับ เรากดไปเลยนะครับ off ครับ ปิดแอร์นะครับอ่าเราก็ เลื่อนขึ้นและเลื่อนลงเหมือนเดิมนะครับ เหมือนที่เราตั้งอ่าเวลาให้เป็นปัจจุบันนะครับ อ่า สิบหกศูนย์ เราเลื่อนขึ้นหรือลงก็ได้ให้เวลาเป็น สิบหกศูนย์ นะครับ นี่ครับ ตัวเลขก็วิ่งอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ถ้าได้สิบได้ สิบหกศูนย์ แล้วครับ ตัวนี้ครับ ตรงสือก็จะกระพริบ เราก็กดเซตเพื่อยืนยันนะครับ อ่า นี่ครับ สิบหกศูนย์ นะครับ นี่ตั้งเวลาปิดก็สมมุตินะครับ สิบหกศูนย์ นะครับ สมมติว่าเราจะยกเลิกนะครับ เราก็กดที่ cancel นี้ได้เลยนะครับ ถ้าไม่เอานะครับ อ่า ยกเลิกครับ สมมุติว่าเราจะตั้งเปิดนะครับ เราก็กดที่ time timer on ตรงนี้นะครับ อ่า เปิด เราจะให้เวลาเปิดเท่าไหร่ สมมติว่า เราจะให้เวลาเปิด เอาเป็น สิบเจ็ดจุดศูนย์ ก็ได้ครับอ่า เปิดแอร์ สิบเจ็ดจุดศูนย์ เราก็เลื่อนหาเวลานะครับ กดแช่ไปเลยก็ได้ครับ อ่า เห็นไหมครับ สิบเจ็ด สิบเจ็ดจุดศูนย์ ครับ อ่า ได้เวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ แล้วครับ เราก็กดที่เซตนี่ครับ เพื่อยืนยันนะครับ อ่า พอเรากดเซตแล้วก็ถือว่าเป็น เรียบ เป็นการเรียบร้อยนะครับ ในการตั้งเปิดแอร์นะครับ อ่า ถ้าเราจะยกเลิกนะครับ เราก็กดที่ cancel ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราจะตั้งปิดและตั้งเปิดได้ไหมครับ อ่า เราก็ลองมาดูตั้งดูครับ ได้ครับ นี่ครับ สมมติว่าเราจะตั้ง สิบหกศูนย์ ในการตั้งปิด แล้วเราตั้งเปิดด้วยครับ อ่า ตั้ง ตั้งปิดแอร์นะครับ สิบหก แต่ สิบเจ็ด อ่า สิบเจ็ดศูนย์ เราจะตั้ง เปิดแอร์นะครับ เราก็กดเลยครับ นี่ครับ อันนี้ ตั้งสองฟังก์ชันนะครับ ทั้งปิดแอร์และเปิดแอร์นะครับ ถ้าเราจะยกเลิกนะครับ เราก็กดที่ cancel ได้เลยครับ ก็เป็นการยกเลิกนะครับ สำหรับคลิปนี้ในการตั้งปิดและตั้งเปิดแอร์ ของรีโมทแอร์พนาก็มีเพียงเท่านี้ครับ เพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ